สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับรายการธรรมะประจำทางครับรายการที่จะทำให้ท่านที่นั่งอยู่โดยสารบนรถประจำทางนั้นเข้าใกล้กับธรรมะมากยิ่งขึ้นครับมีคนถามมามากนะครับว่าเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือนั้นได้ผลและได้บุญจริงหรือเปล่าไปติดตามฟังคำตอบจากท่านหลวงปู่พุทธอิสระครับ
เราเชื่อกันว่า ชีวิตของโคกระบือเนี่ยเป็นชีวิตของผู้มีคุณต่อแผ่นดินเพราะเขาเลี้ยงบรรพบุรุษเรามาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่ บางบันมาตั้งแต่เก่าก่อนเพราะงั้นการไถ่ชีวิตผู้มีคุณเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการให้ความสุขเราเองด้วยให้ชีวิตเรายืนยาวด้วยให้สุขภาพพลานามัยเราแข็งแรงด้วยไม่ได้เสียหายอะไร ถ้า เราไม่ใช่ถ่ายจากโรงฆ่านี้แล้วก็ไปขายโรงฆ่านู้นไม่ใช่นะแต่ถ่ายจากโรงฆ่านี้ออกมาแล้วก็มาให้ความสุขกับเขาในระดับหนึ่งมาเลี้ยงเขาให้มีอิสระที่วัดนี้ก็มีคนเอางัวมาปล่อยเยอะแยะเพราะฉะนั้นการไถ่ชีวิตโคกระบือไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกแต่เป็นความเชื่อแต่โบราณเป็นความเชื่อแต่เก่าก่อนแล้วก็เป็นความเชื่อในครั้งอดีตพุทธกาลเขามี พระโพธิสัตว์ซึ่งสมัยเสวย ฐานะภาพเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ พระเทวทัตไปยิงลูกศรโดนหงส์ แล้วก็หงส์นั้นตกลงมา ท่านก็เอามารักษาเสร็จแล้วก็ไปฟ้องกันในสภาของกษัตริย์ สุดท้ายเนี่ยพระองค์พระโพธิสัตว์ก็เลยตรัสว่าผู้ให้ชีวิตเท่านั้นจึงจะเป็นเจ้าของชีวิตอันสมบูรณ์ดังนั้นพระเทวทัตไม่มีสิทธิ์เพราะเป็นผู้ผลาญชีวิตอย่างนี้เป็นต้น แต่เราเชื่อกันแบบนี้เราก็เลย มาทำการไถ่ถอนชีวิตโคกระบือแล้วก็สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ทั้งหลาย